คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น. เกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับตรงนี้ครับ spadegaming ตอนนี้กำลังคึกคักมากนะครับตามมันเข้ามาได้นะครับเข้ามาแล้วจะเจอเกม Fishing War นะครับ Fishing War หรือประมงศึกนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่งบ สองพันห้าร้อย บาทหรือนะครับหรือนะครับอีกหนึ่งช่องทางครับใครจะตามเข้ามาใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดมีระบบออโต้ให้กดครับลองกดกันได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับกดเข้าไปดูกันได้ว่า เขาเป็นยังไงเขามีอะไร นะครับมีแจกอะไรนะเข้าไปดูกันได้นะครับวันนี้ผมไปที่ห้องจูเนียร์ครับด้วยงบที่ สองพันห้าร้อย นะครับกระสุนต่อหนึ่งนัดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยคือสิบสตางค์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงสิบเนี่ยคือว่าสิบบาทนะครับเลขสิบนะสิบบาทไม่ใช่สิบสตางค์นะครับ นะครับตามห้องเลยครับตามหน้าตรงนี้เลยนะหนึ่งถึงร้อยสิบถึงสองร้อยห้องใหญ่นะนะงบเราไม่เพียงพอครับเราไปห้องจูเนียร์ครับ อ่ะมาแล้วนะของเราอยู่ตรงขวามือครับ ผมไปที่เจ็ดบาทนะผมชอบเจ็ดเลขเจ็ด อ่ะ ไปที่เจ็ดบาทครับเอาสีฟ้าก่อนเลยครับเนี่ย ไปครับ ไม่มีอะไรให้เราเลยเอา
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มา มา มานะครับตรงนี้มาเลยกระสุนมาเลย
ได้รับขโมย
ได้ร้อยสามสิบสามบาทครับ ก็ยังดีครับก็ยังดี
เข้าเข้าเป้า
โอ้โหโคตรยากอ่ะเอ้าไอ้นี่โดนได้ด้วยเหรอ เออได้แบบงงๆครับอ่านี้มาเราไม่ได้ตั้งใจผมยิงตัวทองนะเมื่อกี้เนี่ย อืมก็ยังดีครับก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดีครับก็ยังดี
เจ้าคู่ควร
อ่ายังมีบวกครับยังมีบวกครับ ยิงดิมาแบบนี้ก็ต้องยิงดิ มาแบบนี้ก็ต้องยิงครับ ไม่ยิงไม่ได้แล้วนะถ้าแบบนี้นะ ไม่ยิงไม่ได้แล้วอ่าทุบมาทุบมามั่งทุบมามั่ง
เจ้าคู่ควร
ทุบเลยโอ้
สายฟ้าจงลงมา
โอ้เหรียญเยอะครับห้าร้อยหกสิบบาท ดีครับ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  ไม่ตามนะเราไม่ตามเอาตรงนี้ก่อน อ่า มาครับมา ขบวนมาไหมอ่าขบวนมาแล้วครับ เรามาดูกันขบวนตรงนี้นะผมแนะนำตรงนี้ยิงได้ครับเก็บให้หมดนะ พยายามเก็บให้หมดนะครับตรงนี้ครับตัวเล็กเนี่ยใครอยู่คนเดียวเก็บให้หมดได้เก็บเลย อ่า เกือบหมดนะครับเกือบหมดนะ มาที่ปูครับ มาที่ปูแล้วก็หยุดครับหยุดปลาหมึกนี่ยากปลาหมึกยากปลาหมึกยากอ่ะลอง
โอ้ไม่นะนะ
นี่ครับเห็นไหม
โอ้ไม่นะ
เห็นไหมเห็นไหม
หยุดนะ
ไอตัวนี้อีกเหมือนกันก็จะยากอยู่นะครับตัว
โอ้ไม่นะ
หยุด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 อ่าเกือบเท่าทุนไปแล้วนะครับสองพันห้าเราเก็บได้ครับงานนี้เราได้บวกอ่า ต้องเข้าใจยิงนะครับแต่จะไปยิงเนี่ยตัวเดียวโดดๆนะมันไม่ตายนะต้องสายไปเรื่อยนะครับ ดูกันมาแต่ปกติแล้ว เนี่ยมังกรมาแล้วครับมังกร มาทางไหนครับมาทางนี้ครับ ทางบนว่าไงครับไม่ยิงเหรอ เออไม่ยิงเหรอครับ ยังไงครับ มังกรว่าไง ตัวแรกครับจะจัดการยังไงดีครับจะบวกหรือไม่บวกครับมาดูกัน เราจะทิ้งไปแล้วนะครับเก้าบาทครับไป โอ้โหไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผมจะไปที่สิบบาทนะครับรอมังกรนะครับ โอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้ยโดนวงล้อครับ <laughs> อ้าวอ้าวดวงดีครับได้วงล้อโผล่มาจากตรงไหนไม่รู้นะเอ้า เรียบร้อยคูณสามร้อยเดียวโอ้โหคูณหนึ่งร้อยนะ คูณหนึ่งร้อยได้มาหนึ่งพันครับต้นทุนมาคือกลับคืนมาครับมังกรมายังไงครับมังกร โอ้โหครับมังกรหายไปเอามังกรยังอยู่ครับ โอ้ยมันนี้ตายยากจัง ยากมากครับ โอ้ตายยากมากมากครับหนึ่งพันก็แล้วพันเก้าก็แล้วนะ หนึ่งพันก็แล้วพันเก้าก็แล้วนะเขาไม่ไม่มาให้เราเลยนะครับ อะไรอ่ะเขายังมีเงินอยู่นะ
เจ๋งไปเลย
เออเขายังมีเงินอยู่นะยังมีเงินอยู่นะ มังกรครับยิงไปเลยครับทิ้งไปแล้ว ยังไง เรียบร้อยครับมังกรงานนี้ตายยากมาก หลงเดินทางผิดนะครับวันนี้ยิงมังกรเราคิดว่ามันจะมาเหมือนเดิมๆนะไม่ตายให้เลยตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ได้มาคืนมาอีก หนึ่งพันเก้าร้อย โดนอีก หนึ่งพัน อีกห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย อ่ะคิดว่าเป็นเท่าไหร่วันนี้แข่งมากนะเป็นบางวันครับเป็นบางวันใช่ว่าจะชนะเขาได้เรื่อยไปนะครับคอยติดตามกันดูนะครับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ